แต่อาหารเราหมดอ่ะเราจะอยู่คืนนี้ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย เสือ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 อยู่บนหลังคาบ้านผม
ป่าเปล่ามันเลย
ไม่ได้ผมตีไม่ได้
แมงป่องทุกคน
ถึงขั้นต้องกินหมูดิบเลยเฮ้ยเฮ้ยแมงป่องกดกิ่ง
What the fuck แมงป่องกดกิ่ง
ไปไหนแล้ว
เอ้ย
ครับ Official
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมของ Minecraft กันเว้ยทุกคนก็วันนี้ผมจะทำการแกล้งไอ้บอส วี ซี เค นะครับผมก็รอมันเดินนานกว่าจะได้แกล้งมันอีกรอบนะครับเพราะว่าหลังๆอ่ะมันเริ่มรู้แล้วเว้ยว่าผมอาจจะแกล้งมันเว้ยมันเลยแบบรู้ทันอ่ะทุกคนเออมันไหวพริบไหวพริบแบบไหวพริบทันอ่ะว่าแบบว่าผมจะแกล้งเว้ยแต่วันนี้ผมได้ทำการ เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟของผมแล้วมันก็แบบยืมเซิร์ฟผมอัดคลิปเว้ยแต่มันนึกว่าแบบจะผมจะแกล้งเว้ยแล้วมันก็เลยไม่อัดสักทีอ่ะตอนเนี้ยแต่ว่าผม เอ เอฟ เค ไปครึ่งชั่วโมงแล้วผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะอัดอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดหูฟังอยู่มันก็เหมือนกับเตรียมของเตรียม mod เตรียมอะไรไว้ลงนะครับแต่วันนี้นะได้โอกาสดีๆมาแกล้งมันสักทีนะครับเพราะว่ามันกวนตีผมมาเยอะมากใน Discord นะครับ Discord คืออะไรก็คืออ่าเป็นโปรแกรมไว้คุยเล่นกันในในในห้องแชทนะครับเออไปคุยแบบเสียงเนี่ยแล้วอะไรมันล็อกว่าเดี๋ยวประเด็นนะนก <laughs> นะครับตอนนี้ผมได้โอกาสมาแกล้งมันสักทีนะครับทุกคนนะตอนนี้ผมปิดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆให้น้อยกำลังใจเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมทำคลิปอย่างนี้ต่อนะครับและก็อ่าไปรับชมกันเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเปิดหูฟังมาแล้วนะครับแต่ว่าผมได้ยินเหมือนมันแบบคีย์บอร์ดเอาคีย์บอร์ดแบบเหมือนจะเปิดคลิปอะทุกคนเออมันจะเปิดคลิปอะ
มาเสร็จละ
เย้มาพอดีเลยดีนะผมผมนึกว่ามันอัดเสร็จแล้วเว้ยตอนแรกอะ
เปิดคลิป ตรง เฮ้ย ด้านในนี่แหละ สามสองเอาละครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft แบบติดดินกันนะทุกคน
ติดดินว่ะทุกคน
นี่เป็นไงแบบบ้านดินทั้งหลังเลย
ก็คือคอนเทนต์นี้ผมเป็นคนคิดให้มันนะครับแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะเอาทำจริงนะ
เออแล้วก็เร็วๆเนี้ยพี่ไม้ของเราจะเปิดเซิร์ฟด้วยทุกคนใช่แล้วแล้วก็ตอนนี้พี่ไม้เขาอยู่ในเซิร์ฟด้วย
อุ้ยมันมีโปรโมทเซิร์ฟให้ผมด้วยอ่ะทุกคน
ตอนแรกผมเห็นเขาอยู่ในเซิร์ฟผมก็นึกว่าเขาจะแกล้งผมแต่สักพักแล้วเขาเขา เอ เอฟ เค สักพักแล้วนะ
เอฟเคสักพักแล้วจ้า
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะแต่สักพักแล้วน่าจะไม่อยู่จริงๆแหละ
ไม่อยู่จริงๆไม่อยู่จริงๆเลย
ก็ได้โอกาส เอาชีวิตรอดแหละ
คือวันนี้ผมไปออกไปซื้อข้าว
มาทุกคนมาเรามาชีวิตรอดกันดีกว่า
คือผมออกไปซื้อข้าวจริงๆเว้ยทุกคน
เปิดทีวีได้ด้วยนี่นะ
แล้วแบบกลับมาเอ้ามันยังอยู่ในเซิร์ฟผมก็เลยแบบจัดแม่งเลยละกันนะ
เอ้ยแบกลงว่ะ เฮ้ย
ไหนๆคนดูก็อยากดูการแกล้งของผมแล้ว
นี่สตีฟเต้น
ตอนนี้มันทำอะไรอยู่ในบ้านนะทุกคน
ถ้าทำไมของเราน้อยจังอ่ะดูดิอาหารไปสองอันเองอ่ะ
ผมว่าผมต้อง game mode สามเข้าไปดูข้างในว่ะ
เราต้อง save อาหารมากๆเลยทุกคนเราต้องพยายามไม่ออกไปข้างนอก
เออ ก็คือคอนเทนต์นี้ผมคิดได้มันตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าก็คือ
โอ้ฝนตกด้วย เฮ้ย
คอนเทนต์นี้ผมจะบอกก่อนนะ
เอออืม
มันจะเล่นเป็นคนติดดินหนึ่งวันนะครับก็คือแบบ
เราไม่มีอาหารเรามีแค่นี้อ่ะเนี่ย
ก็คือเหมือนกับเอาชีวิตรอดอยู่ในบ้านดินนะทุกคนเออ
เราเราเก็บไอ้หญ้าตายมาทำไมกันเนี่ย
แต่ว่ามัน
ใส่ใส่ใส่เกาะใส่เกาะ
โอ้โหอาหารมันมีนิดเดียวโอเค อาหารมันมีนิดเดียวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการแกล้งมันตอนที่แบบอาหารมันหมดดีกว่าดีไหมทุกคนเออ
ทุกคนไงหุ้ยบั๊กด้วย เราหญ้าตายมาทำไมมันเผาได้ไหม
งั้นเราปรับ โหมดยากไปเลย
มันไม่ได้ด้วยอ่ะ
สตีฟเต้นครับทุกคนผมเปลี่ยนถ้าผมเปลี่ยนทีวีได้นะโคตรฮา
โคตร ไร้ค่าปิดปิดปิดทีวีก่อนปิดปิดทีวีก่อนเออเดี๋ยวแบตหมด
เออ มันมันเปิดมันปิดทีวีอะ
โอ้แล้วฝนเมื่อไหร่จะหยุดอ่ะ
ผมเปิดทีวีแม่ง
อืม
<laughs> เฮ้ยมันเห็นปะ
เอาไงดีเราต้องอยู่บ้านยาว
เอ้าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ตกใจทีวีเลยเหรอ
ๆอ่ารีโมทเก็บไว้
มันไม่สงสัยทีวีเลยเหรอ
ฝนหยุดตกหน่อย เฮ้ย เสียงอะไร
What
เฮ้ยใครเปิดกล่อง อะไรอ่ะเฮ้ย
ทีวีปิดครับ
เสียงอะไรอะ
เปิดทีวี
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะทุกคนได้ยินไหมเพิ่มเสียงแป๊บ ก็
เปิดทีวีต่อหน้ามัน
ไม่น่ามีอะไรนี่เฮ้ย
ไอ้ <laughs> งง
ทีวีติดเองเหรอ
งง
ผมแค่หยิบรีโมทหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเผลอกดโดนปุ่ม เฮ้ย มันดับไปแล้ว อ่าทีวี
ก่อนผมจะเอาเอาช่องช่องมันออกนะช่องทีวีมันออกเลยนะ
เอาเอาไงทีวีดีอะ เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะอีกาว่ะทุกคนเออมันมีเหมือนจะเป็นมอดเสริมด้วยนะมั้ง
มาเสริมนะครับ
มีพวกสัตว์อะไรอย่างงี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่าผม
มีอีกาด้วยทุกคน
ต้องเอาตัวละครที่มันดูดีกว่านี้หน่อยวะเฮ้ยตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะ
ผมไม่ค่อยออกออกไปข้างนอกเพราะเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรมาทำร้ายผมไง
จริงเหรอทุกคนนะเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นแมงวันก่อนนะแต่มันน่าจะตลกมากเลยนะแมงวันอะ
แต่แต่ผมหิวว่ะ ต้อง save อาหาร
เฮ้ยพึ่งพึ่ง
ฮัลโหล
พึ่งต่อยพึ่งต่อย ทุกคนผมเป็นพึ่งทุกคน
เฮ้ย
แง
มันไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยแมลง เสียงแมลง
เสียงไม่น่ากลัวมากเลยนะเรามันออกมานะเดี๋ยวผมจะต่อยมันเลยนะ
เฮ้ยเสียงผึ้งเฮ้ย
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
จะต่อย
มันต่อยผม เอาผมหิวแล้วว่าเอาไงดีอะผม save อาหารผมยังไม่กินแล้วกัน
ขอเบาเสียงพึ่งหน่อยนะครับเพราะดังมากเลย
เอาไงดีทุกคนเอาไงดี
ผมผมบอกกว่านี้นะ
ทีวีเราไปแล้ว
ฮะ
เฮ้ยมันมัน พึ่ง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  เฮ้ย พึ่งพึ่งมันโฉบผม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีมันมียาพิษเปล่าวะโอ้
อะไรวะเนี่ย มันน่าจะไปแล้วมั้งพึ่งบ้านใครมันอยู่ตอนฝนตกนะ
พึ่งบ้านพี่ไงน้อง
โอ้เกือบ
คนนี้ผมจะเอาที่ยาใส่มันนะ
ถ้าผมตายนะ เนี่ยแหละบ้านดินก็จะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดน
สถานะพึ่งมันดีเลย์เหรอ อะไรอ่ะ พึ่งมันเหล็กในมันพิษมันเพิ่งออกเฮ้ย
ผมว่าพอกันดีกว่าพอกันเอาพึ่งเดี๋ยวพึ่งหมดหมดละ
อะไรอ่ะหายไปไหนแล้ว
นี่ดีกว่าทุกคน
ร้องล่าพึ่งไงมาทำร้ายเราเลยนั่นตัวอะไรนะ
เออโอเคทุกคน ผมต้องรอมันออกมา
นั่นตัวอะไรนะ
มันอยู่ไหนอะ
ผมจะไม่พยายามเข้าไปยุ่งกับมันแล้วกันนะตัวมันน่าเกลียดน่ากลัวอัปลักษณ์มากเลย
ผมขอปิดฝนก่อนนะครับ มันอยู่ข้างในบ้านมันไม่น่าจะรู้ว่าฝนฝนดับเฮ้ย
ผมไม่กล้าออกอ่ะผมเจอตัวนั้นน่ะใครก็ไม่รู้นั่นเอาไงดี
ทุกคนรอมันคำรามนะสาม
เฮ้ยมันมองมันมองผม
เฮ้ยตัวอะไรอะทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยเอ็งจะไปแย่งซีนฆ่าไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอุ้ยมันมันอยู่ในน้ำ ตัวอะไรน่ะ อัศวินเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสือเสือเฮ้ย ทุกคนทุกคนเห็นเสือไหม เฮ้ย
ไม่เห็น
อยู่หน้าประตูเอาไงดีอะ
มันมันคำรามได้ป่าวะ
เสือเสือเสืออย่านะอย่านะอย่านะ
คำรามหน่อยลูก
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดีเอาดีเอาดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเสือมันหักคอให้ผมเฮ้ยผมต้องอยู่กับบ้านเฮ้ยมันมาแล้วมันเดินมาแล้ว เฮ้ยมันดักมันจู้มันจู้กับผมมันจู้กับผมเออจะตายจะตายไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่อยากตาย
รอรอรอมันเข้าบ้านหน่อย เอาดีเอาดีเอาดี
ผมต้องกินว่ะแอปเปิลน่ะลูกเนี้ยลูกสุดท้ายงำ
โอเค ลูกสุดท้ายของมันแล้วครับตอนนี้แอปเปิลมันหมดแล้วมันต้องออกมาหาอาหารนะครับ
สวยแล้วผมต้องออกหาอาหารแล้ว
เสือเสือเสือ
ไปแล้วไปแล้วทุกคนมันไปแล้ว
เฮ้ยคน นี่คน
เห็นหมูไหมทุกคนนู่นน่ะหมูอ่ะเราต้องไปหาหมูดีกว่า
ยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยมังกรโคโดโมโคโดโมมังกรโคโดโมเฮลแกะช่วยด้วย เฮ้ยมัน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 ไล่ผมแล้วมันไล่ผมแล้ว มันเข้ามาเข้าป่าไปแล้วทุกคนมันมาเข้าป่าไปแล้วมาเข้าป่าไปแล้ว
เรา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 มันมา
แป๊บนึงนะผม
ผมว่าต้องเอาตัวอะไรที่มันดูดีกว่านี้ว่ะดูดีดูดี
เฮ้ย เอาไงดีทุกคนมันมันมีทั้งสิงโตเอ้ยเสือแล้วก็
แมงป่องแล้วกัน
มังกรโคโดโมอ่ะ
มันไม่น่าจะรู้นะครับ
โคโมโดโคโดโมอะไรล่ะไอหมูอ้วน
ต้องพิษใส่มันต้องพิษใส่มันก็คือผมเป็นเป็นแมงป่องพิษนะทุกคนเราจะ
ไม่อยู่ไม่อยู่นะไม่อยู่ เออแล้วผมจะเอาอะไรมาเป็นเชื้อเพลิงในการเผาดิอ่ะ
เล่นได้เนียนหน่อยนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไม่เดี๋ยวมันจะรู้
มันใส่เดดวูดไม่ได้ด้วยผมต้องตัดไม้เหรอเนี่ยแต่มันมืดแล้วนะ เอ้ย ผมโดนแมงป่องต่อยเออเออเออ
แมงป่อง
ทุกคนแมงป่องแมงป่องเขาตามผมมา ผมผมโดนทีเดียวคือผมตายทุกคนไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมต้องกินดิบอะเนื้อ
แมงป่องทุกคน
ถึงขั้นต้องกินหมูดิบเลยเฮ้ยเฮ้ยแมงป่องกดกิ่ง
What the fuck แมงป่องกดกิ่ง
ไปไหนแล้ว
เอ้ยเกือบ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 
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไม่โอเคแมงแมงแมงป่องไปแล้วผมไม่อยากทำอะไรกลางคืนเลยอ่ะโห เฮ้ยมันอยู่ในบ้าน แมงป่องอยู่ในบ้านแล้วผมเข้าบ้านไงอ่ะ เอาไงดีเฮ้ยออกมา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 ออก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 มา
ชิบหายแล้วทุกคนผมออกออกไม่ได้เลย
ออกมาไม่เอาไม่เอาไม่อย่าอยู่ในบ้านจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ปิดประตูได้ทุกคนกดสตีน
ซอมบี้เต็มไปหมดเลยฮะแล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยผมจะตายแล้ว เออ
อ่ะเฮ้ยทุกคน
ผมตาย
มันไม่รู้ไม่รู้อยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะทุกคน
เอาไงดีเอา ผมเก็บของเก็บของปุ๊บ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 รีบรีบรีบ ชุบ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 
ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะทุกคน
ปุ๊บปุ๊บได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมผมสู้ซอมบี้ ทุกคนแมงป่องเหมือนเออมันยังไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเออผมผมตีมาแล้วผมผมตีมาแล้วผมตีมาเออมันมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วผมผมตีแล้วมันหายไปเลยทุกคน
ตีไม่โดนตีไม่โดนเพราะเพราะผม ทุกคนดูดิผมแอบอยู่นะดูนะค่าผมออกอ่ะมันจะรู้เลยเว้ยมันจะแบบอ๋อนี่คือผมนั่งเก้าอี้อ่ะคือมันบั๊กอ่ะมันมันบั๊กหายเว้ยแต่ว่าถ้าผมออกจากเก้าอี้ดูนะ
โอ้ยผมต้องหาอาหารเหรอ ผมมีเนื้อซอมบี้อยู่อะ ประทังชีวิตไปคืนนึงแล้วกันนะ
เห็นไหม เฮ้ยเนียนได้เนียนได้เนียนได้
ยังไม่กล้าออกไปไหนอะ อ่ะเผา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  เออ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 ตัวอะไรต่อยอีกอะเฮ้ยแมงป่องมันยังอยู่เออติดติดติด
ทุกคนผมว่าเรา
แมงป่องขอขอขอร้องขอร้องขอร้อง
ต้องพังเตียงมันแล้วก็เกม
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เกมหมวดสาม
กดกิ่งทำไม
โอเคตอนนี้ผมออกมาแล้วแต่ว่าเตียงเตียงมันพังนะ
นะนี่ทุกคนเราเรามีแผนลับในการเผาอาหาร นี่ไง
โอเคเรามันเข้าไปเราเข้าไปอีกรอบนะ
เตียงหายอะแมงป่องมันกินผมเจอปวก
พวกกิน
ผมว่า ผมว่ามีปวกในบ้านผมเอาเตียงผมไปแล้วสักพักเก้าอี้กับกล่องแล้วก็ไอ้นี่จะหายไป
โอเคตอนนี้ผมกลับมาแล้ว
มีอะไรอยู่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวผมจะเอาสิงโตมาเอ้ยเสือมาต่อนะครับเพราะว่าคลิปนี้เราจะเล่นเสือเป็นหลักนะครับ
เข้าเข้าบ้านทุกคนเข้าบ้าน เราปลอดภัยดีกว่าแต่อาหารเราหมดอ่ะเราจะอยู่คืนนี้ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
เสือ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 อยู่บนหลังคาบ้านผม
ป่าป่ามันเลย
ปึ๊บไม่ได้ผมตีไม่ได้ผมเข้าบ้านนี่ผมจุกเสือเป็นไง
ผมต้องล่อมันให้มันไปไกลๆไว้ทุกคนทางเงี้ย
เราทำประตูบ้านสามชั้นจะปลอดภัยไหมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวต้องล่อมันไปไกลๆนะครับแล้วก็ผมจะวางเสือแบบ
หรือมันจะอันตรายก็เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ โคตรน่ากลัว เฮ้ยทุกคนมันตัวอะไรอ่ะ
ไหนตัวอะไรโอ้ยออกแดงทุกคน
มีลักคูนเดินมาด้วย
เฮ้ยออกแดงน่ากลัว
น่ากลัวว่ะทุกคน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ พลิกฟูแม่ง
เฮ้ยเอาหายไปแล้วเอ้าเข้าใกล้แล้วหายเลยสวัสดีละคุณ
สามประตูเดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย
ได้แต่เนื้อได้แต่หนังไม่ได้เนื้อเลยผมไม่มีอาหารแล้วอะเข้าบ้านแล้วกันเอาไม้มาไม้มา
เดี๋ยวสามประตูเลยเหรอ รอรอเป็นประตูเดี๋ยวผมจะทำการปิดฝนนะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ผมผมรู้แล้วผมจะทำไงให้แบบพวกสัตว์สรรพสิ่งเข้ามาไม่ได้
ปิดปิดฝนละ อุ้ยเกือบผมเกือบเกมหมดหนึ่งแล้วไอ้กี้
มันมีประตูสามชั้นใช่ไหมทุกคนเราต้องทำอย่างนี้
ไหนดูดิดูดิแผนมันดิดูแผนมันมันจะทำอะไรแบบให้
อย่างนี้อย่างนี้เอาเอานี่ออกก่อน เราต้องขุดนะทุกคน เราต้องดูรอบๆด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรมาจ้วงหลังเราโดยไม่รู้ตัวเสียงอะไรอีกแล้วอ่ะ นี่ทุกคนเราทำอย่างนี้ จะไม่มีสัตว์ร้ายตัวไหนเข้ามาได้เลย
เอ้ยมันฉลาดนี่หว่าทุกคน
ยกเว้นแมงป่อง เฮ้ยเสือมันมองผมจากหลังคาอีกแล้วมันเข้ามาไม่ได้บอกแค่นั้นมันเข้ามาไม่ได้ ถึงมันจะลงมาแต่มันก็เข้าบ้านผมไม่ได้ เฮ้ยมันเฮ้ย เสียงเสือมันดังจังอะ
เฮ้ยเสือขาวทุกคนน่ารักอ่ะชอบอ่ะอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว <laughs> มาได้แต่
เฮ้ย
<laughs> มาทั้งตระกูลนี่
เสือเต็มบ้านผมเลย
มาทั้งตระกูล
ทุกคน ไม่ได้แล้ว เสือมันเป็นมิตรไหมอะ
โอเคแกล้งเป็นมิตรกับมันหน่อยดีกว่าไหมคนแกล้งเป็นมิตรกับมันหน่อย
เสือมันเป็นมิตรไหมอะ ไม่เอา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  ผมออกไงอะ
<laughs> บอกเลยน่ากลัวมากเลยคน
เฮ้ย
<laughs> ผมแบบเช้าก่อนดีกว่าทุกคน
ผมไม่มีทางออกเลยอะเรายังมีโอกาสถ้าสมมติเราเปิดประตูแล้วเราก็วิ่ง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 
กัดมันทุกคนไล่กัดมัน
วิ่งวิ่งวิ่งถอยไอเสือถอย
เอ้ยน้อง ทำไมทุกคนไม่กัดมันอ่ะ
ไม่เอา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 เหมียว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 
โอเคแกล้งมันก่อน
นายเป็นแมวใช่ไหมเหมียวเหมียวเอ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วทุกคนมันหนีมันหนี
หนีไปหนีแกล้งหนี
โอ้
โอเคทุกคนผมว่าพอก่อนดีกว่าทุกคน
โหเกือบตายโอ้โหเสือเต็มเลยเอาไงดีอะบ้านดินสุดที่รักผม
ผมว่าพอก่อนดีไหม
เราจะอุตส่าห์จะมาใช้แบบชีวิตแบบคนลากหญ้าสักวันหนึ่ง
น่าจะนานเกินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเฮ้ยเสือบินได้เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ทุกคนเร็วหนีผมต้องทำคนแก่ไม่ทันไม่ทันเสือไม่เอาขอร้อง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 อย่าอย่า
โคตรเวอร์ เสือบินได้ว่ะ
ไม่นะ
ก่อนจะไปนะครับทุกคนก่อนที่ผมจะเฉลยมัน
แล้วมาเกิดไหนเนี่ย
ให้มันไปเกิดไกลๆเลยคน
นั่นไงนั่นไงบ้านเจอบ้านแล้วแต่ ที่เราตายล่ะ นี่อะไรไม่เอาเสือเสือเสือตัวนี้อย่าอย่า นี่หนู เสือมันเป็นมิตรหรือเปล่าใช่มันไม่ฆ่าเราแต่เอ้ยมีงูด้วย สเนก
มาทุกคน
งูเขียวไม่กัดเราทุกคน
รอ รอมันเข้าบ้านรอมันเข้าบ้าน
จำไว้ทุกคนงูเขียวไม่มีทางกัดเรา
ก่อนผมจะไปนะครับเปิดเปิดอันนี้ให้มันหน่อยดีกว่า
เฮ้ย มันไม่กัดนี่ทุกคนมันมันไม่กัดเนี่ยเห็นไหมผมผมโชว์ให้ดูเลยเนี่ย
โอเคลองลองไล่มันเข้าบ้านไล่มันเข้าบ้าน
ปึ๊บปึ๊บเอาอาหารมาก่อน
ไล่มันเข้าบ้าน ไล่บอสเข้าบ้านยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึง
เอ้าเสือก็ไม่กัดเราเฮ้ยเสือเป็นมิตร
มันไม่ยังงงยังเล่นอีกเนาะมึงเนาะ
แต่ทำไมเสือตัวนั้นมันเป็นจ่าฝูงเหรอทำไมมันมันไล่เรา อาหารอาหารเอาอาหารก่อนทุกคนเอาอาหารเฮ้ยตัวตัวนี้มันมันมันห่วงถิ่นมันฆ่าแกะมันกำลังจะเอาอาหารไม่ให้หรอกแย่งทำไมทำไมแย่งมีปัญหาหรือเปล่าโดนโดนโดนแย่งแล้วโกรธไหมโดนแย่งแล้วโกรธไหมโกรธเหรอโกรธโกรธทำไมทำไมมามาดิปะเฮ้ยสู้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเนื้อหนังหนังมันเหนียวจังอ่ะผมว่าดาบแทงไม่เข้าอ่ะ
ผมล่อมันเข้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวต้องล่อมันเข้าบ้านอ่ะไปนึง
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วทุกคนมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยผมเปิดไมค์เลยดีกว่าผมเปิดไมค์เลยดีกว่า
แกะแกะขออยู่ด้วย
บอส
ครับ
ทำอะไรอยู่นี่
เฮ้ยพี่ไม้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
พี่ไปซื้อข้าวเนี่ย พี่บอกแล้วว่าเดี๋ยวเล่นเสร็จก็ให้ออกเซิร์ฟเลยเอ็งทำเซิร์ฟเอ็งอัดคลิปยังอ่ะ
โอ้ ไปโคตรนาน อัดอัดแล้วอัดอยู่เนี่ยแต่ผมเจออะไรไม่รู้ว่าคลิปผมเสียแน่เลย
ใช่เหรอ
ที่ดูดิเสือขาวเสือส้มเสืออะไรเต็มบ้านเนี่ยเนี่ยลูกเสือเนี่ย
จริงเสือขาว เฮ้ยเสือขาว
ดูดิ
เหมือนกันไหมพี่ไงเสือขาวเนี่ย
แล้วพี่ไม้ก็สีขาวแล้วพี่ไม้ไปเอาได้เฮ้ยเหมือนเป๊ะเลยแต่มันไม่กัดอะ
ทุกคนเหมือนกันไหม เฮ้ย บอสทำไม
ฮะ
อะไรอะไร อะไร
ไม่บ้านผมอะมันดูดิเละหมดเลยอะไรนี่ อะไรพี่ไม้อะไร อะไรเอาเอาเอาแล้วอุตัวเองเอาเอา
เอา
มันไม่ตายพี่มันไม่ตาย
ไม่ได้ เออปิดไว้นี่ว่าทุกคนผมปิดระเบิดไว้นะครับเออเอ้ยอะไรอะไรทุกคนวะ
เอาพี่ไม้อะไรอะ
ฮะไม่ไม่มีอะไรก็คือทุกคนเองอัดคลิปอยู่ใช่ไหมเออนั่นแหละเออก็
อ่าฮะ
ก็บอกคนในช่องเองไงเองรู้จักแบบอภินิหารเสือบินได้ในเกม Minecraft ไหม
เออเมื่อกี้ผมเจอเสือบินได้พี่
ระวังด้วยนะเว้ยมีเสือเยอะในเกมเนี้ย
เออ
ฮะ
แล้วพี่ไม้ไปไหนแล้วอะ
อะไม่รู้อ่ะ
แล้วนี่ก็อะไร <laughs> พี่ไม้ เนี่ยพี่ไม้โอ้โอ้ก็คิดว่าจะไม่โดนแกล้งซะแล้ว
เป็นไง เอฟ เค ครึ่งชั่วโมงเนียนไหม
โอ้ก็เห็นหายไปครึ่งชั่วโมงก็เออน่าจะโอเคแล้ว
แบบชิวๆแล้วใช่ไหมชิวๆแล้ว
ได้อัดแล้ว อะไรเนี่ย
คือแม่งพี่มาพี่คือพี่ซื้อข้าวมาพอดีเว้ยแล้วแบบมามาจังหวะที่เองแบบ
โอ้โห จบแล้ว
มาจังหวะที่เองอัดคลิปพอดีเลยขอโชคดีครับทุกคนนะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบอสเองได้อัดคลิปเปล่าวะ
อัดอัด
อัดเหรอเอ้ยสวยว่ะทุกคนครับก็อย่าลืมไปดูช่องไอ้บอสกันด้วยนะครับนะคลิปมันก็กี่จะกี่ sub แล้วนะบอส
จะจะสามพันแล้ว
จะสามพันแล้วไปติดตามมันสามพันไปเลยนะทุกคนผมรู้ว่าพลังแห่ง โฟร์ เอส ช่วยคุณได้เว้ยพลังชาวแกล้งฮะเออนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นบุญเล็กๆน้อยๆให้มาเรียกนะทุกคนเพราะว่าแม่งโอ้ผมแกล้งมันซะหนักเลยอ่ะวันเนี้ย
โอ้โห
อ่ะพี่นิหารเสือบินได้
เสือบินได้
อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์หนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะครับตอนนี้ไปละวู้บ๊ายบาย